เราก็พยายามมุ่งเน้นการส่งออกสินค้าของประเทศไทยนะครับ โดยให้ความสำคัญกับ SME เป็นหลักเรียนอย่างนี้ครับว่าสินค้าของการส่งออกของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ปีหนึ่งอยู่ประมาณ1 ล้านล้านบาท นะครับ 90% นั้นอยู่ในบริษัทใหญ่ๆ นะเป็นอยู่ในระดับ L ระดับ large เท่านั้นเลย เป็นบริษัทมหาชน เป็นบริษัทต่างชาติ เป็นบริษัทคนไทยที่ถือหุ้นกับต่างชาติ แต่ SME นั้นมีตัวเลขของมูลค่าการส่งออกอยู่เพียง 10% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยเราจะมุ่งเน้น SME เนี่ยให้ส่งออกได้เพิ่มขึ้น นะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเราพบว่ายอดการส่งออกนั้นเติบโตขึ้นมาประมาณ 5.5% นะครับ แต่ SME นั้นในยอดของการส่งออกนั้นติดลบ 6% นะครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยเราต้องมุ่งเน้นในการผลักดัน SME ให้ส่งออกได้มากขึ้น อย่างบริษัทแพลททินัม 888 นี่ก็ถือเป็นบริษัทในขนาด M ที่พัฒนาไปสู่ระดับ L นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าส่งเสริมนะครับ นอกจากส่งออกทำตลาดได้เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยผลรวมจะกลับมายังพี่น้องเกษตรกรที่ได้ราคาสินค้าที่ดีขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ บริษัทแพลททินัม 888 เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นแบบอย่างของการทำธุรกิจที่ดีนะครับ อย่างก้าวกระโดดและอย่างมืออาชีพ นะครับงั้นในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เนี่ย ในเรื่องการส่งออกก็จะผลักดันบริษัทเหล่านี้ให้เติบโตขึ้นจาก H เป็น M จาก M เป็น L นะครับ แล้วก็พยายามจัด ในเรื่องของการค้าชายแดน เพราะว่า SME ของประเทศไทยเนี่ยในเบื้องต้นนั้นคงจะค้าขายประเทศเพื่อนบ้านก่อนกับประเทศผ่านแดนสินค้าผ่านแดน นะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางของกระทรวงพาณิชย์ของรัฐบาลก็ดี ก็จะเน้น SME ให้เติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพโดยวางเป้าไว้ครับว่าในอีก 4 ปีข้างหน้านะครับ ตอนนี้ SME มี มูลรวมของมูลค่าการส่งออกเนี่ยอยู่ประมาณ 35% ของ GDP ของประเทศไทย ในอีก 4 ปีข้างหน้า เราจะเพิ่ม SME ของเมืองไทยให้มีมูลค่า ประมาณ 40% ของ GDP ของประเทศไทย นี่คือแนวนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงพาณิชย์ครับ
แล้วในด้านการจัดแสดงสินค้าต่างๆจะมีอะไร
การจัดแสดงสินค้าต่างๆเนี่ยเราจัดที่กรุงเทพแล้วก็จังหวัดหัวเมืองสำคัญที่ติดกับชายแดนนะครับ โดยเชิญ ประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นสภาอุตสาหกรรมสภาการค้าและข้าราชการในส่วนของภาครัฐของประเทศเพื่อนบ้านตลอดจนสินค้าของเพื่อนบ้านนั้นมาแสดงสินค้าร่วมกับประเทศไทย SME ประเทศไทยจัดโครงการ Business Matching ขึ้นมาจับคู่เจรจาการค้าที่สำคัญก็คือปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับในการนำเข้าและส่งออกมีอะไรก็จะแก้ปัญหานั้นไปด้วยกันนะครับโดยการจัด อีเวนต์ต่างๆจัดมหกรรมต่างๆในประเทศในจังหวัดที่อยู่ติดชายแดนที่สำคัญ
สำหรับตลาดหลักของเราอะค่ะ
ครับ
ตอนนี้สำหรับ SME ที่เป็นตลาดหลักของเราน่าจะเป็นประเทศจีนถูกต้องไหมคะ
ครับประเทศจีนนะครับแล้วก็ ประเทศในอาเซียนด้วยกันแล้วก็อาจจะเป็นประเทศพม่า นะครับซึ่งก็มีพื้นที่ติดอยู่กับประเทศไทยแล้วก็ ประเทศที่ เป็นจุดผ่านแดนพม่านี้เป็นจุดผ่านแดนไปยังอินเดียแล้วก็ปากีสถานเราจะพยายามมุ่งเน้นสินค้าผ่านแดนด้วยนะครับ
ในขณะที่ในความเป็นรายย่อยอะค่ะในเรื่องของมาตรฐานในการนำเข้าและส่งออกค่ะรัฐต้องเข้าไปดูแลตรงนี้อย่างไรบ้างคะ
ยังไงนะครับครั้ง
คือด้วยความที่เป็น SME อะค่ะมันจะเป็นขนาดเล็กถูกต้องไหมคะ รัฐมีการเข้าไปดูแลในเรื่องของมาตรฐานในการนำเข้าและส่งออกของตัวสินค้า
คือเราก็จะให้องค์ความรู้กับเขานะครับในการพัฒนาสินค้าให้ดีขึ้นให้ได้มาตรฐานนะครับและที่สำคัญเพื่อให้องค์ความรู้ในการที่จะถนอมอาหารโดยเฉพาะเรื่องของสินค้าเกษตรโดยตรงว่าคุณจะถนอมอาหารอย่างไรที่ทำให้สินค้านั้นเป็นสินค้าที่ยังคงคุณภาพอยู่และอย่างแพลททินัม88เนี่ยก็เป็นบริษัทหนึ่งที่ให้ความสำคัญตรงนี้มีการถนอมอาหารนะครับมีการแพคเกจจิ้งที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดีและขณะเดียวกัน กระทรวงพาณิชย์โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็จะให้องค์ความรู้เหล่านี้กับ SME เพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับ
และในการสนับสนุนด้านการลงทุนนะฮะอย่าง ผู้รายย่อย
คือในส่วนตรงนี้เราได้คุยกับสถาบันการเงินนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนประมาณ 12 สถาบันด้วยกันก็พยายามให้ภาครัฐนั้นส่งเสริม SME นะครับโดยให้เงินทุนดอกเบี้ยต่ำนะครับแล้วก็พยายาม คัดเลือกบริษัทที่มีองค์ความรู้เนี่ยป้อนข้อมูลให้กับสถาบันการเงินเพื่อให้เขาเป็นข้อมูลหนึ่งในการตัดสินใจปล่อยสินเชื่อให้ง่ายขึ้น แล้วก็ SME อื่นๆเช่น แฟรนไชส์นะครับเราก็จะเลือกทำเลการค้าให้ เราให้ พาณิชย์จังหวัดเนี่ยทั่วประเทศไทยเลยคัดเลือกทำเลที่ดีๆของประเทศไทยมานะครับโดยให้แต่ละพาณิชย์จังหวัดโดยเอาเขตเลือกตั้งของสสเป็นเขตเลือกตั้งเป็นเขตในการดูนะครับเขตเลือกตั้ง1เขต คัดมาอย่างน้อย10งั้นเราจะมี 4,000 กว่าทำเลนะครับให้กับคนที่ว่างงานนั้นสามารถเลือกทำเลการค้าได้คุณเลือกแฟรนไชส์สินค้าได้ที่คุณชอบคุณถนัดแล้วก็เลือกทำเลเมื่อมีทำเลให้ปั๊บเนี่ยผมเชื่อว่าสถาบันการเงินก็มีความเชื่อมั่นในการปล่อยสินเชื่อได้ง่ายขึ้นในขณะที่ดอกเบี้ยเขาก็ให้ราคาพิเศษนะครับในการที่จะปล่อยเพราะฉะนั้นเนี่ย การค้าจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ทำเลการค้านะครับถ้าเอกชนนะครับสามารถเลือกทำเลการค้าที่ดีผมก็เชื่อว่าประสบความสำเร็จไปกว่าครึ่งแล้วนะครับซึ่งตอนนี้พาณิชย์กำลังสร้างตรงนี้ขึ้นมาสร้างทำเลการค้าที่ดีๆให้กับผู้ประกอบการ นะครับนี่เป็นนโยบายอันหนึ่งของกระทรวงพาณิชย์ของกรมพัฒนาการค้าซึ่งผมนั่นดูแลอยู่ นะครับ